ตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงนายห้างวินัยวิระผู้ชงครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ถ้าแม่บ้านเรียกกินข้าวนี่อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปกินข้าวนะครับให้จบก่อนครับให้จบสองทุ่มก่อนครับเพราะว่ามีเวลาพักเบรกนี่สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับอ่ะใกล้ๆเก๊กแม่หลุดหลุดโดนศอกเลยครับเอาละครับคู่นี้คู่นี้ของแหลมของหนักมาเลยครับยกนี้ยกสามครับ
อืม เอา เอาละครับคนหนึ่งเปิดเกมครับอีกคนหนึ่งรอบวกรอแรกครับแม่แพรวพราวครับขยับเบียดเข้าไปดินเนื้อทองไม่ปะทะนะครับยืนใกล้ๆก็จริงครับแต่ครับดูมีการชิงออกก่อนครับบังแข้งซ้ายแพรวพราวได้จังหวะนี้หนึ่งสองแม่มีหมัดนะครับทางด้านของดินเนื้อทองแข้งซ้ายไปแพรวพราวเกี่ยวเกี่ยวแล้วเตะซ้ายคืนมาครับนี่ครับไม่ยอมแล้วครับโดนฟรีๆโดนกินเปล่าไม่ได้แล้วครับแพรวพราววันนี้
โอ้โหนี่ครับมาโอ้ยมามีงัดศอกขึ้นมาครับโอ้ยแผ่วๆ
อืม
<laughs> วันนี้อือหือ มาตอนนี้มาเริ่มเจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ยิ่งเจ็บยิ่งบู๊ยิ่งบู๊แผ่วๆโอ้ดินเนื้อทองก็บอกวันนี้เขาไม่มั่วต้องดูแผ่วๆวันนี้มั่วหรือเปล่า
แพรวพราวต้องมั่วนะครับถ้าแพรวพราวไม่มั่วนี่แม่ลำบากโอ้หมัดมาหมัดหมัดหมัดมายัดเข่าเข้าไปคืนด้วยซ้ายหมัดไปอ้าววงในจับล็อกสะพายแรงตีมากรรมการแยกก่อนเพราะว่ามันไม่ชัดเจนครับ
โอ้ย โอ้ย เอ้ย อือหือ แม่จังหวะแพรวพราวล็อกได้เปรียบแต่ว่า ดินเนื้อทองชิงตีก่อนเลยครับเอ้าเดินต่อครับต่อยหมัดไปก่อนแพรวพราวเน้นหมัดโอ้โหแต่ว่าดินเนื้อทองแข้งซ้ายเตะซ้ายมาแต่ว่าโดนซ้ายหมัดของแพรวพราวจิ้มไปที่ลำตัวครับมีสะดุ้งเหมือนกันนะแต่ต้องดูครับเป็นยังไงครับทีต่อทีต่างคนต่างโดนแล้วเป็นไงอ้าวศอกครับแพรวพราวดินเนื้อทองขวางขวาเสียบซ้ายโอ้โหแพรวพราวศอกซ้าย
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ยกสามยกสามครับโอ้โห นี่ครับ ดินเนื้อทองมาโอ้โหนี่ครับแข้งกับหมัดแข้งกับหมัด โอ้โหตอนนี้ กรรมการแยกก่อนครับ
อืม
มาแข้งซ้ายของดินเนื้อทองนี่มาเตะเตะเข้าเอามีล้วงลำตัวด้วยครับอ่ะเดินเข้ามาครับแพรวๆนี่ต้นต้นนี่โดนโดนไปก่อนเอาแข้งคืนไปซ้ายไปครับมาบวกไปบวกมาอ่ะทีทีใครทีมันมามามาใกล้ๆออกกันหนักๆเลยครับ
อืม โอ้โห อืมอืมเอา โอ้โห เอาเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับเอาแบบหวังผลไปเลยแพรวพราวเบียดเข้าไปครับถีบนำดินเนื้อทองยับซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาครับซ้ายกับซ้ายครับหมัดคนละหมัด แพรวพราวเดินเข้าไปครับต้องลงทุนแล้วครับอย่างที่ออสบอกถ้าไม่มั่วนี่ของปลอมครับก๊อปปี้ แพรวพราวของแท้ต้องมั่วแบบนี้ครับดูครับดูกันไปแล้วจับในศอกซ้ายดินเนื้อทองแม่พยายามจะไล่แขนแต่ว่าโดนศอกครับออกมาเล่นวงนอกกัน
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ไม่สนครับมาครับติดเข้าไปมาหาจังหวะ ดินเนื้อทองนะชิงออกก่อนแผ่วเผาจิ้มซ้ายโอ้โหสวย
โอ้ย เอาเอาเอามาต่างฝ่ายต่างฝ่ายต่างโดนซ้ายซ้ายแผ่วพราวก็โดนดินเนื้อทองออกกี่ครั้งก็โดนเหมือนกันครับอ้าววงในมาดูดูเกมวงในกันบ้างครับในช่วงท้ายๆยกสามหมด
สามสิบสี่สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่ครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับผู้เปิดหัวครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ นัด super big fight ครับยกนี้ยกสี่นะครับแพรวพราวกับดินเนื้อทองโอ้มาน้ำน้ำน้ำบานน้ำบานมาบวกซ้ายใครจะแน่นอนกว่ากันครับพี่ติ๊บ
อื มน้ำกระจาย อืม โอ้โหเปิดเกมมาดินเนื้อทองเดินครับแต่ว่าพอผ่านไปตรงนี้เกือบเกือบนาทีแพรวพราวเดินบ้างเอาแล้วครับแรกแล้วศอกซ้ายแพรวพราว ดินเนื้อทองยังไงแข้งซ้ายดินเนื้อทองแพรวพราวขยับโอ้ยโดนเข่าโดนดักเสียบดูครับดูใน ดินเนื้อทองตีอย่างเดียวแล้วครับในเสียบดอยู่ไม่ได้แล้วครับต้องลุกแล้วครับแพรวพราวชกแบบนี้เข้าทางดินเนื้อทองหรือเปล่า
อ้าวแม่อย่าเพิ่งแม่ปะครับ มาตอนนี้มาชักชักจะมีงนเงียนเหมือนกันคุณดอส
มาทำท่าเซลงงังเหมือนกันครับแพรวพราวโอ้โดนหมัดแล้วมีมีหยุดคิดเหมือนกันครับอ้าวดินเนื้อทองหมัดโอ้มาสวนมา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 ยัดเข่าเข้าไปวงในบิดตั้งกำแพงไว้สวนสวนด้วยเข่าครับดินเนื้อทองซ้ายไปสวนด้วยหมัดอ้าวเกี่ยวได้มาบวกโอ
อืม อืม โอ้ย้
มาแทงเจ็บเหลือเกินครับ
โอ้ยดูครับเสียบแต่ละดอกเอาดูครับแพรวพราวแพรวพราวเหมือนจะเหมือนจะมีตำหนิแต่ว่าดินเนื้อทองชั่วโมงนี้ครับเดินเสียบเสียบเข้าไปแพรวพราวแก้ยังไงนาทีวิกฤตหรือเปล่าครับดูระบบหายใจเหมือนจะมีปัญหาล็อกไว้ก่อนเสียบเข่าขวาผลักออกไปครับดินเนื้อทองตุยทองลวงทองเสียบเข่าเอ้าเสียบเข้าไปยังไงโอ้โหมาชุดใหญ่ครับชุดนี้แพรวพราวไหวไม่ไหวดูครับตัวแข็งตัวแข็งแต่ไม่ยอม
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอาการอาการแผ่วพราวไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยครับตอนนี้ดินเนื้อทองมามาชุดใหญ่ครับยัดเข่าเข้าไปมามายัดเข่าเข้าไปครับโอ้ไหวไหวไม่ไหวเอากัดฟันบวกโอ้ตอนนี้แผ่วพราวเอาบวกศอกเลยครับ
โอ้ย
อ้าวมาตอนนี้ปลาครับมาตอนนี้ เอฟ ซี บอกปลาครับอย่าพึ่งอ้าวดินเนื้อทองเร่งเยอะดินเนื้อทองเร่งเยอะนะคุณติ๊บ
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหดูครับไม่ต้องดูเกมยาวๆครับถ้าเร่งตรงนี้ชุดนี้แล้วแพรวพราวยังอยู่ได้ดินเนื้อทองจะเป็นอย่างไรล่ะครับแต่ว่านาทีนี้เป็นนาทีของดินเนื้อทองเบียดเข้าไป เสียบซ้ายแพรวพราวก่อนไว้ก่อนครับสับศอกซ้ายเอาแล้วครับเริ่มฟื้นยืนด้วยหัวใจแล้วครับแพรวพราวหมัดซ้ายดินเนื้อทองโอ้ยศอกซ้ายครับโอ้โห
ไม่มีใครนั่งแล้วครับที่สนามมวยราชดำเนินไม่มีคนนั่งแล้วครับมายัดเข่าเข้าไปศอกมาศอกมาเอาศอกมายัดเข่าไปโอ้โหสุดมันครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับ
เสียบ โอ้ ยโอ้ย เอา โอ้ย
โอ้โหนี่ครับมาทั้งคู่ครับมาชกแบบมาตามเสียงเชียร์ เอฟ ซี เลยครับอ้าวตอนนี้ปลาครับแรงขึ้นมาแล้วปลาครับ
อืม
โอ้โห
สุดๆครับนี่คือคู่เปิดหัวครับศึกเพชรยินดีมวยมาสนามเมืองโอ้โหมาแล้วครับแอนตาซินได้ใจแล้วครับคุณบอลครับแตกแล้วครับเลือดแพรวพราว
ปลายยกสี่ครับเหลืออีกไม่ไม่กี่วิครับขยับดินเนื้อทองสายหมัดสวนไปครับ
โอ้
โอ้โหต้องมีเสียงปรบมือครับ สุดๆครับพักก่อนคู่เดียว
จำกัดออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟครับโดยเสียปาล์มบางแสนขอขอบพระคุณครับ
ยกสุดท้ายนะครับแพรวพราวดินเนื้อทองครับมารูปเกมยังน่าสนใจนะครับว่ามันจะจบลงแบบไหนครับเพราะว่าทั้งคู่อาวุธหนักเหมือนกันเลยครับ
ยกที่ผ่านมายกที่สี่ครับดินเนื้อทองนี่ต้องบอกว่าเร่งหมดแม็กครับแล้วก็ทำได้ดีครับยกนี้เป็นที่ของแพรวพราวบ้างครับที่ต้องเปิดเกมเดินเข้าใส่ครับ ยกที่แล้วนี่วิกฤตพอสมควรแต่ว่ายกนี้ฟื้นแล้วครับทางด้านของแพรวพราวพยายามจะเร่งเกมเอาคืนครับ
โอ้โหนี่ครับมหาศึกเพชรยินดีครับมวยมันสนั่นเมืองโอ้นี้นัด super fight เลยครับแพรวพราวโอ้โหนี่ครับแต่ว่าดินเนื้อทองครับมาตอนนี้ละเอียดละเอียดแต่ว่าอยู่ที่แพรวพราวมาจะเอาคืนยังไงครับ
ก็เหวี่ยงไปเรื่อยนะครับแพรวพราวครับ <laughs> กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหบอบช้ำด้วยกันนะครับนี่แหละครับมวยที่แบบถึงเลือดถึงกระดูกมันชกกันแบบนี้ครับ
โอ้โห มันจริงๆแล้วครับใครไม่ได้ชมวันนี้นี่ต้องบอกว่าพลาดอย่างแรงครับนี่เป็นการเริ่มต้นที่เป็นก้าวแรกของวงการมวยเมืองไทยครับที่จะเดินหน้าต่อไปครับกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับเริ่มด้วยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์แล้วครับจัดเขาเรียกว่านำร่องครับจัดไปคู่เอกให้แฟนมวยได้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศครับทางทูฟยูอ้าวอ้าวอ้าวแพรวพราว
อ้าว อ้าวอ้าวมามาแล้วมาแล้วมาครับมาตอนนี้ตามเสียงเชียร์ครับโอ้โหแต่ว่าดินเนื้อทองมาดินเนื้อทองไม่ตกใจเหมือนกันนะคุณน็อต
โอ้โห นี่ โอ้โห
มายังยังประมาทไม่ได้นะครับใจลอยคอยแฟนไม่ได้นะครับดินเนื้อทองอ่าแพรวพราวไล่ครับมาเดินเดินแบบเดินทื่อๆเลยครับทื่อๆเอ้าศอก
เอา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 
อ้าวเอาล็อกได้ตีได้ไหมครับแม่ยังยังยังตีไม่ได้ครับ
สถานการณ์เป็นยังไงแพรวพราวบอกไม่สนครับขอให้ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับ เวลายังเหลือครับดินเนื้อทองนี่เหลือบมองนาฬิกาของเวทีราชดำเนินแล้วครับว่าทำไมมันเดินช้าเหลือเกินครับขณะที่แพรวพราวครับเดินซ้ายเอาซ้ายอีกแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกใส่เข้าไปพยายามเร่งได้ไม่ได้โดนไม่โดนโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับที่มุมของทางด้านดินเนื้อทองครับทีมงานทีเด็ดเก้าเก้านี่โอ้โหให้กำลังใจกันชุดใหญ่ครับคุณบอล
ครับอ้าวเดี๋ยวต้องติดตามครับมาตอนนี้มาแฟนๆบอกแพรวพราวขอสักชุดหนึ่งขอสักชุดหนึ่งโอ้แต่ว่าดินเนื้อทองครับมานี่ครับมาดูจะโชว์จะฉายแล้วครับดินเนื้อทอง
อืม
โอ้โหสุดๆเลยครับคู่นี้ครับทั้งแพรวพราวแล้วก็ดินเนื้อทองครับต้องชื่นชมทั้งคู่ครับสู้กันแบบไม่มีใครยอมใครแต่ดูว่าดินเนื้อทองนี่นี่ครับบอกแล้วพอแล้วพอแล้วอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามา
นี่ครับ ส่งสัญญาณพอแล้วพอแล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วแต่แพรวพราวบอกพอไม่ได้ครับชื่อนี้นี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆครับแพรวพราวสั่งให้พอก็ไม่พอดูครับเวลายังเหลือยังมีโอกาสเอ้าดูได้ไม่ได้โดนไม่โดน
โอ้โหนี่ครับมาคู่แรก โอ้โหนี่ครับ จัดจัดแบบ แฟนๆนี่ ทำท่าสงครามทำท่าจะสงบแล้วครับตอนนี้โอ้ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยครับนี่ครับทั้งท่านผู้ชมชาวไทยทั้งผู้ชมชาวต่างชาตินี่ปรบมือกันเกลียวเลยครับหมดยกครับหมดยกสุดท้ายนี่ครับเป็นภาพที่น่ารักยังไม่รู้นะครับใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือครับแต่ว่าคนที่อาวุโสน้อยกว่ากันเนี่ยแหละครับชกเสร็จแล้วก็ขอโทษขอโพยนะครับก้มลงกราบรุ่นพี่มาเป็นภาพที่น่ารักน่าประทับใจครับ เดี๋ยวรอดูนะครับการตัดสินนะครับ หันไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับดินเนื้อทองสจโอเล่ยโสธรครับโอ้วันนี้เอาชนะคะแนนแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าสุดมันเลยครับอ่ะตอนนี้เรา